เดี๋ยวผมสอนวิธีหาแผนดีกว่าใครอยากได้แผน false nine แบบนี้นะครับ ก็วิธีการง่ายๆครับทำยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นครับเราไปที่สโมสรก่อนครับ สโมสรครับ ต้องเลือกสโมสรจากลีกบราซิลนะฮะ โดยเข้าไปที่ user information ครับ อันขวามือนะครับทีม เลือกทีมครับ base team กดไปที่ South America นะครับ เลือกอันที่ 2 ครับบราซิลซีรีเอนะฮะ เลือกทีมนี้ครับ CEARA นะฮะ สมมุติตอนแรกแผนเราเลือกเป็นแผนนี้อยู่นะ มันจะไม่มีแผน 4222 ที่เป็นแบบที่ผมใช้ตอนแรกนะ 422 ไม่มีนะครับ เห็นปะมีแต่ 442 433 4321 ไม่มี 422 นะฮะ ให้เรากดคำว่า default ครับ กด default ปุ๊บ เราก็จะได้แผน false nine มาแล้วครับ โดยต้องใช้สโมสรนี้เท่านั้นนะฮะ ถึงจะได้ false nine นะครับ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ